ปุ่นครับคุณแม่เป็นคนพูดเก่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พูดได้กับทุกๆท่านเลยใครแปลกหน้าหรือไม่แปลกหน้าท่านสามารถมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับแล้วท่านก็เป็นคนเฮฮาชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบตัวถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับแต่ถ้าเวลาดุท่านก็ดุจริงจังเสียงอาจจะดังไปหน่อยแต่จริงๆท่านใจดีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ ท่านเป็นคนรักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงรักคนในครอบครัวถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับ คุณแม่จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันในสิ่งที่ทำต่างๆถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะทำกับข้าวหรือทำอะไรก็จะแบบใส่ใจรายละเอียดอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับพี่
ถูกค่ะ
แล้วคุณแม่ก็ทำกับข้าวด้วยตัวท่านเองด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอร่อยไหมพี่น่าจะอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ครับณตอนนี้ครับคือตอนที่พี่ปุ่นบอกว่าสื่อสารกับคุณแม่มันก็มีแบบ สัญญาณมาเลยว่าคุณแม่เป็นคนพูดเก่งอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่า ด้วยความ ลักษณะรูปร่างของคุณแม่ ยังไม่ชัดเจน เท่าที่ควร
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คุณแม่อวบๆแล้วก็ยิ้มแย้มมีแก้ม ผม ไม่มั่นใจนะครับผมน่าจะประมาณยาวประมาณบ่า ก่อนท่านเสียยาวแค่ไหนอะครับพี่หรือว่าสั้นเลยครับ
ผมสั้นๆนะคะ
เพราะว่ามันเหมือนกับลางๆเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นก็เลยไม่มั่นใจ ครับหน้ามีแก้มถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับแล้วก็อบอวบอย่างที่บอกถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ครับ โอเคจะถามอะไรถึงคุณแม่ดีครับพี่ปุ่นครับ
คือ พี่อะฝันว่าคุณแม่ให้ไปรับออกจากโรงพยาบาล แล้วคุณแม่ก็กลับมากับพี่ไม่ทราบว่าคุณแม่มีห่วงอะไรหรือเปล่าคะ
อืม อืม ห่วงครับ คุณแม่พูดเลยว่าห่วงมาก ห่วงมากๆ
อ่า
ท่านพูดแบบนี้นะพี่นะบอกว่าพี่ๆน้องๆเอาตัวรอดกันหมดแล้ว เหลือพี่ปุ่นนี่แหละที่ท่านเป็นห่วงจริงๆ ทำบุญให้ท่านก็เยอะท่านก็เลยยิ่งเป็นห่วงมาก เหมือนท่านมาสื่อสารว่าท่านจะเข้ามาช่วย
อ๋อ
ให้ปัญหาที่เจออยู่มันหายขาดไปท่านพูดแบบนี้ครับ จะเข้ามาจัดการมาเข้ามาเคลียร์จะเข้ามาช่วยเหลือให้สิ่งที่พี่ปุ่นอึดอัดอยู่
อืม
ท่านจะมาช่วยครับ
อืม
พี่ปุ่นครับคุณแม่หรือว่า ตัวพี่ปุ่นเองมีความเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับหลวงปู่หลวงตาอะไรไหมครับ
มีค่ะ
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าหลวงตาให้มาช่วย หลวงตาหรือหลวงปู่ไม่มั่นใจเหมือนแบบหลวงตาหลวงปู่ให้มาช่วย
อ๋อ
ท่านก็เลยมา
หลวงพ่อ
ครับ
เพราะว่าแม่บอกว่าตอนท้องอ่ะ
ครับ
มีพระพุทธรูปบอกว่าให้มารับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงทีเพราะว่า
อืม อื ม
ท่านเป็นพระท่านเลี้ยงเด็กไม่ได้
อืม อุ้ยขนลุกอ่ะพี่ปุ่น
ค่ะ
โอ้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  ท่านพูดแบบเนี้ยครับว่าแบบเนี่ยพระท่านเรียกว่าหลวงตาน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเรียกหลวงปู่หลวงปู่เรียกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ให้มาช่วย ก็เลยครับท่านก็เลยเหมือนกลับมาช่วยพี่ปุ่นครับจริงๆหมอเบิ้ลว่าท่านน่าจะเปลี่ยนภพภูมิแล้วด้วยซ้ำครับเพียงแต่ว่าพอเหมือนกับหลวงปู่ให้คุณแม่มาช่วยพี่ปุ่นอย่างเงี้ยเพราะว่าบารมีคุณแม่เนาะพระอรหันต์ของเราอะไรเงี้ยครับท่านก็เลยกลับมา
อืม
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 ครับเพราะนั้น
มีนาถึงในฝันบอกให้ไปรับ
ใช่
คือในฝันโทรบอกให้ไปรับที่โรงออกจากโรงพยาบาลที
อืมขนลุกไปหมดเลย
จะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ตอนนี้ตัวพี่ปุ่นเองมีสัญลักษณ์หรือว่าสิ่งของอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่อยู่ติดตัวบ้างไหมครับ
สัญลักษณ์เหรอคะ
ใช่หรือว่ารูปภาพอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมครับ
มีค่ะ
อืมอืมก็เหมือนกับว่าตอนนี้ให้เอารูปคุณแม่ติดตัวใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ใส่กระเป๋าไว้ไปไหนมาไหนก็คือให้มีรูปคุณแม่เปรียบเสมือนว่ารับท่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
ครับจะได้แบบแคล้วคลาดทุกเรื่องท่านจะมาช่วยเพราะตอนที่ท่านมีชีวิตท่านจัดการเรื่องราวต่างๆได้เก่งมากๆถูกต้องไหมพี่
ถูกค่ะ
อืมใครมีปัญหาอะไรก็จะมาถามคุณแม่ตลอดคุณแม่ก็จะจัดแจงแก้ไขให้กับพี่ๆน้องๆและทุกคนให้ก็เหมือนท่านจะมาจัดการให้พี่อะครับ
อืม
ครับจะได้หมดปัญหาหมดเคราะห์สักที ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ย มีคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะเขาฝันว่ามีคนอะมาแบบกระชากผมเขาอะไรเงี้ย
ครับ โอ้
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสงสัยจะเป็นคุณแม่เนี่ยที่ไปกระชากเขา
อืม <laughs>
จริงเพราะว่าในความรู้สึกคือเหมือนแม่เขารู้ตื้นลึกหนาบางของทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค อืม อืม อืมอืมอืม
เขาก็เลยแบบ น่าจะเป็นเหมือนจะไปปรำปรามบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม จัดการให้อืมอืมอุ้ยขนลุกไปหมดเลยอะพี่ปุ่น แรงมากอืม
เหมือนมาก
อืม แสดงว่าคุณแม่มาด้วยความแบบ ตั้งใจจะจัดการเรื่องปัญหาที่มันทำให้เกิด เรื่องราวไม่ดีให้มันเบาบางลง อืมเชื่อแบบนั้นครับพี่เชื่อแบบนั้น
อืม
ก็น่าจะซาลงไปหลังจากนี้แหละครับพี่ยังไงก็ทำบุญกรวดน้ำให้คุณแม่ซะหน่อย นะครับแล้วก็ตอนกรวดน้ำก็บอกว่าแม่ ขอบใจแม่ขอบพระคุณแม่แล้วหนูก็ยินดีที่ถ้าหากแม่จะมาร่วมมาช่วยก็ขอให้เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
อืม
พี่ปุ่นมีอะไรจะพูดกับคุณแม่อีกไหมครับ
ได้ คิดถึง
คุณแม่นี่เป็นทับหน้าเลยเนาะพี่เนาะ ทับหน้าของคุณแม่เป็นทับหน้าของครอบครัวเลยครับ
ฮะ ใช่ค่ะ
เป็นผู้นำปะชาดะได้ทุกอย่างขอให้บอกไปได้หมด
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องจริงๆแล้วท่านก็ไม่กลัวด้วย <laughs> ท่านรักพวกรักพ้องรักครอบครัวไงครับ ท่านก็มาปกป้องแล้วพี่ยินดีด้วยครับพี่แต่ว่าอาการป่วยของคุณแม่ก็หายไปเยอะเลยนะพี่นะเรียกได้ว่าหายเลยแล้วครับ
ค่ะ อืม
ไม่มีอาการป่วยเท่าที่เห็นคือแบบแข็งแรงปกติเหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตปกติเลยครับ เพราะนั้นบุญกุศลที่เราทำให้ทั้งหมดลูกๆหลานๆเนี่ยท่านน่าจะได้รับแล้วก็ปกติแล้วครับ
อืม อืม
คุณแม่บอกว่าอีกไม่นานท่านจะเปลี่ยนภพภูมิแล้วนะครับพี่ โอ้
เหรอคะ
ใช่ อยู่ช่วยได้ไม่นานนะท่านพูดอย่างนี้ครับ
อืม
งั้น
เพราะว่าคุณแม่เคยบวชชี3
ครับ
ครั้ง
โอ้
อืม
ขนลุกขนลุกขนลุก ลืมบอกไปว่าที่เห็นคุณแม่ของพี่ปุ่นก็คือใส่ชุดขาวครับลืมบอก เห็นมันใส่ชุดขาวโอ้ขนลุก
อืม
ขนลุก
ใช่ค่ะเพราะว่าวันที่ตายอ่ะกำลังจะไปถือศีลที่วัดแล้วก็แขวนชุดขาวไว้
อืม
ตอนเช้าเลย
โอ้ แม่พี่ปุ่นนี่พลังดีจริงๆครับถึงขนาดเป่าปากเลยพี่
ฮะ
<laughs> ถึงขนาดหมอเบิ้ลต้องเป่าปากเลยพี่ <laughs> พลังงานท่านดีจริงๆครับน่าจะปกป้องพี่ปุ่นได้ครับ โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ปุ่นจ๋า
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ครับพี่ปุ่นครับตรงไหมฮะตรงกับคุณ
อยากบอกแม่ว่าไม่ต้องกังวล
อืม
เพราะว่าดูท่าทางแม่จะห่วงหลานมากกว่าลูก
<laughs> ก็จริงครับก็จริงครับไม่กังวลได้ไงท่านบอกเงี้ยไม่กังวลได้ไงท่านพูดคำนี้มา
อืม
ไม่กังวลได้ไงดูสิดูสิอย่างเงี้ย <laughs> เสียงเหมือนคุณแม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยพูดแบบเนี้ยครับ คล้ายคล้าย
นี่เลยค่ะน้ำเสียงนี้เลย
อืมครับ โอเค ขอบคุณพี่ปุ่นมากๆนะครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณหมอเบิ้ลค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ